สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็ยังคงแนะนำให้เก็งกำไรต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ ก็คือตัว แซท นะครับ ก็รอลุ้นเรื่องผลการดำเนินงานในไตรมาสสองในปลายสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งทางฝ่ายคาดจะมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านนะโตกว่าเท่าตัวจากปีก่อน ที่มีกำไรแค่เพียง แปดสิบแปด ล้านบาทนะครับ ได้งานใหม่ อีโคคาร์หนุนนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็เตรียมรอ สรุปแผนขยายธุรกิจไปยังอินโดนีเซียนะฮะรับเปิด เอ อี ซี นะครับในเร็วๆนี้นะฮะมองราคาพื้นฐาน สามสิบสอง บาทนะฮะด้านเทคนิคเนี่ยราคาลอยตัวเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันนะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือ Signal Line นะฮะแล้วก็ Zero Line ด้วยนะครับแนวโน้มหลักเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับก็แนะนำเก็งกำไรนะครับตัว ที อาร์ ซี นะครับก็แนะนำเก็งกำไรอีกตัวหนึ่งต่อเนื่องจากเมื่อวานนะฮะก็วิ่งขึ้นต่ออีกนะฮะยัง แนะนำต่อนะฮะรอปัจจัยบวกลุ้นผลการประมูลงานกราฟมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะฮะแล้วก็การเก็งกำไรผลการดำเนินงานไตรมาสสองที่คาดว่าจะโตกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาล่าสุดเนี่ยยังมีอัพไซด์จากราคาพื้นฐานที่เรามองไว้ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทเนี่ยอยู่เกือบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเทคนิคเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดขึ้นจาก Signal Line นะฮะรอบใหม่ได้แล้วขณะที่ระยะสั้นเนี่ยยังให้สัญญาณซื้อต่อเนื่องแล้วก็ volume หนาแน่นตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับตัวนี้ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับตัว บี ซี พี นะฮะบางจากนะฮะทางฝ่ายก็ยังชอบบางจากในเชิงของ valuation ที่ค่อนข้างถูกนะครับยังซื้อขายบน Price per book ที่ต่ำกว่าหนึ่งเท่าแล้วก็บน พี อี เพียง แปดจุดสาม เท่าอีกทั้งยังคาดว่าจะมีผลอาจจะจ่ายปันผลระหว่างกาลอีกสี่สิบสตางค์นะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยมองไว้ ยี่สิบห้าจุดสองห้า บาทนะฮะทางเทคนิคเนี่ย ดีดตัวจาก อี เอ็ม เอ สองร้อย วันกราฟแท่งเทียนเนี่ยเป็น bullish นะเครื่องมือทางเทคนิคทุกตัวให้สัญญาณบวกนะครับก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ก็เป็นข่าวนะครับ โทษทีนะฮะก็เป็นอัปเดตนะครับในเรื่องของตัว เค เค กับตัวภัทรนะครับในการควบรวมกิจการนะครับ ในเรื่องของแผนการควบรวมระหว่าง เค เค กับภัทรนะครับ ทาง เค เค เนี่ยก็ได้มีการยื่นคำเสนอซื้อตัวภัทรนะครับผ่านการแลกหุ้นนะครับในสัดส่วน ศูนย์จุดเก้าสามหนึ่งห้า หุ้น เค เค นะครับต่อหนึ่งหุ้นภัทรนะครับโดยทาง เค เค เนี่ยจะออกหุ้นใหม่เพิ่มทุนเพื่อรองรับในส่วนนี้นะครับโดยระยะเวลาเสนอซื้อเนี่ยจะอยู่ระหว่างวันที่ เจ็ด สิงหาถึง สิบเอ็ด กันยานะครับโดยมีเงื่อนไขจะต้องมีผู้ตอบรับรวมกันไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนหุ้น ชำระแล้วทั้งหมดนะครับนอกจากนี้เนี่ยหากมีผู้ตอบรับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทาง เค เค เนี่ยจะโอนหุ้นที่ทาง เค เค ถืออยู่ ในบล.เกียรตินาคินแล้วก็บลจ.เกียรตินาคินเนี่ยให้แก่ภัทรนะครับหากการเสนอซื้อเป็นผลสำเร็จนะครับผู้ถือหุ้นของภัทรเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นผู้ถือหุ้นของตัว เค เค นะครับโดยทาง เค เค เนี่ยจะทำการจดทะเบียนเพิ่มทุนแล้วก็นำหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดภายใน สิบสี่ วันนะฮะนับจากวันที่สิ้นสุดระยะเวลาเสนอซื้อนะครับสำหรับแนวโน้มธุรกิจของ เค เค เนี่ยยังได้ปัจจัยบวกจากการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะทั้งในการขยายระยะเวลาส่งมอบรถยนต์โครงการรถยนต์คันแรกนะช่วยสนับสนุนฐานสินเชื่อเช่าซื้อแล้วก็คาดจะเริ่มรับรู้ผลการรวมตัวภัทรอย่างเต็ม ที่เนี่ยในไตรมาสสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับด้านระดับราคาปัจจุบันเนี่ย upside ของตัว เค เค เนี่ยไม่มากนะเมื่อเทียบกับราคาพื้นฐานที่เรามองไว้ สี่สิบห้า บาทนะครับตัว เค เค เนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อนะครับในส่วนของตัวภัทรนะครับ เนื่องจากการทำคำเสนอซื้อเนี่ยเรามองว่าจะทำถ้าสำเร็จเนี่ยก็จะทำให้สภาพคล่องของตัวภัทรในการซื้อขายในตลาดเนี่ยก็จะลดลงนะครับแล้วก็หากเกินเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีโทษทีนะโดยผู้ถือหุ้นเขาได้มีการอนุมัติในเรื่องของการจะเพิกถอนตัวภัทรออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวภัทรเราก็แนะนำให้ ตอบรับคำเสนอซื้อนะครับโดยนำไปแลกหุ้นกับตัว เค เค นะครับ ก็เป็นเรื่องประกาศผลการดำเนินงานของตัวปูนใหญ่นะครับ ไตรมาสสอง ไตรมาสสองนะครับกำไรเนี่ยลดลงนะครับ โทษทีนะฮะปูนกลางนะครับ เอส ซี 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 นะครับกำไรในไตรมาสสองเนี่ยก็ลดลงนะครับซึ่งมาจากการตั้งสำรองค่าเผื่อเงินลงทุนนะฮะแล้วก็มาจิ้นที่หดตัวโดยกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่แปดร้อยเก้าล้านบาทนะครับลดลงไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับยอดขายเนี่ยไม่ได้ผิดไปจากที่เรามองเอาไว้นะฮะโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งโตมาจากทั้งในเรื่องของการขายปูนคอนกรีตแล้วก็ผลิตภัณฑ์คอนกรีตนะครับราคาขายเนี่ยเฉลี่ยอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะฮะในขณะที่ EBITDA margin เนี่ยหดตัวลงนะครับเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหลักก็มาจากราคาขายที่ลดลงแล้วก็ต้นทุนพลังงานที่สูงนะฮะเนื่องจาก ใช้สต็อกถ่านหินที่ต้นทุนสูงยังคงมีอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ตัวกำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยลดลงไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เนื่องจากเขามีการตั้งสำรองนะฮะค่าเผื่อการลงทุนนะครับของมูลค่าเงินลงทุนในบริษัทย่อยเข้ามา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยลดลงไป อีกนะครับโดยบริษัทย่อยแห่งนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการชำระบัญชีนะครับเพื่อเลิกกิจการก็ทำให้การตั้งสำรองในคราวนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเพียงพอแล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกนะครับกำไรในไตรมาสสองเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าคาดนะฮะอันนี้ก็จาก margin แล้วก็การตั้งสำรองข้างต้นก็เลยทำให้ทางฝ่ายเนี่ยมีการปรับลดประมาณการกำไรในปี ห้าห้า ลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทางฝ่ายเนี่ยยังคง มั่นใจต่อประมาณการอัตราการเติบโตของรายได้ปีนี้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั้งนี้เนี่ยคำนึงถึงช่วง low season ในครึ่งปีหลังด้วยนะครับรายได้ในครึ่งปีแรกเนี่ยเติบโตไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เชื่อว่าแนวโน้มราคาขายเนี่ยจะดีขึ้นนะครับพร้อมกับการลดลงของต้นทุนเชื้อเพลิงถ่านหินที่เริ่มนำสต็อกถ่านหินราคาต่ำ นะครับมาเดินใช้ในการผลิตนะครับประกอบกับผลกระทบจากน้ำท่วมปีก่อนนะครับ กดดันกำไรในครึ่งปีหลังของปี ห้าสี่ เนี่ยให้เหลือแค่เพียง หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านจากระดับ หนึ่งพัน ล้านต่อไตรมาสนะทางฝ่ายก็ประเมินครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด พันล้านนะเติบโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเพียงพอ ผลักดันกำไรทั้งปีให้เติบโตได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คาดหมายปันผลทั้งปีเนี่ยสิบห้าบาทนะครับล่าสุดก็ได้ประกาศจ่ายระหว่างกาลออกมาแล้วด้วยนะครับที่เจ็ดบาทนะครับ ราคา เรา ประเมินราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ เราแนะนำนะครับขายทำกำไรนะครับ ตัว ที ที เอ นะครับเป็นเรื่องของคาดการณ์ผลการดำเนินงานนะครับในไตรมาสสามเนี่ยคาดว่าจะขาดทุนนะครับ โดยเรามองว่าจะขาดทุนอยู่ที่สักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ จากในปีที่แล้วนะครับที่มีกำไร นะครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดเทียบ Q on Q เนี่ยก็ดีขึ้นนะฮะจากสองร้อยห้าล้านบาทนะครับรายได้เนี่ยมองว่าจะลดลงสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรายได้ในเรื่องของธุรกิจเดินเรือเนี่ยจะถือว่าลดลงต่ำสุดนะครับก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากค่าระวางเรือที่อ่อนตัวลงนะครับแล้วก็จำนวนเรือที่ลดลงจากสิบแปดลำเหลือสิบห้าลำนะครับส่วน Mermaid เนี่ยค่ารายได้จะโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากอัตราการใช้สินทรัพย์ของธุรกิจวิศวกรรมใต้น้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับมาเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ค่าเช่าเนี่ยอ่อนลงนะครับแล้วก็ไตรมาสนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีรายได้จากตัว เอ็ม ที อาร์ สอง นะครับซึ่งโทษทีนะ เอ็ม ที อาร์ หนึ่ง นะฮะซึ่งจากปีที่แล้วไม่มีงานนะครับปีนี้เนี่ยได้ทำสัญญาเรือพักอาศัยนะฮะกลางทะเลส่วน เอ็ม อาร์ ที สอง เนี่ยก็ยังคงมีงานปกตินะครับรายได้จากการขายเนี่ยจะโตเยอะหน่อยสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคาดว่าตัวบอคองโก้เนี่ยรายได้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เนื่องจากปริมาณการขายปุ๋ยเนี่ยคาดจะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากในไตรมาสสองเนี่ย ปริมาณขายเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักเนื่องจากว่าเกษตรกรที่เวียดนามเนี่ยชะลอการสั่งซื้อก็เลยมาลงอยู่ในไตรมาสสามค่อนข้างเยอะนะครับส่วน ยู เอ็ม เอส คาดตัวรายได้จะลดลงนะครับอันนี้ก็เนื่องจากการเร่งขายถ่านหินขนาดเล็กนะครับ ก็เลยทำให้ ขนาดเล็กที่ราคาต่ำนะฮะแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นก็ต่ำด้วยนะครับแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ โดยรวมเนี่ยเราก็เลยมองว่าตรงนี้ก็เลยจะทำให้ตัวกำไรตัวผลขาดทุนเนี่ยก็ยังคงสะท้อนอยู่นะครับ สำหรับประมาณการนะครับในปี ห้าห้า เนี่ยจากเดิมเนี่ยเรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวจากแนวโน้มในไตรมาสสามเองที่ยังขาดทุนแล้วก็ไตรมาสสี่เองนะครับ แม้ Mermaid เนี่ยจะเข้าสู่ฤดูกาลที่สูงสุดของธุรกิจวิศวกรรมใต้น้ำนะครับก็ เอ็ม อาร์ ที หนึ่ง เนี่ยยังมีงานต่อได้อีกสามเดือน ยู เอ็ม เอส เองก็เข้าสู่ฤดูการขายเหมือนกันนะฮะแต่อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ บี ดี ไอ เนี่ยเริ่มมาอ่อนตัวอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะเห็นค่าระวางเรือเนี่ยอ่อนตัวลง Q on Q นะครับแล้วตัว ยู เอ็ม เอส เองเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการเร่งนะครับ ขายถ่านหินขนาดเล็กเพื่อให้โรงงานที่สวนส้มสมุทรสาครกลับมาเปิดการดำเนินงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มองว่าพวกนี้เนี่ยก็น่าจะยังคงส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรอยู่นะครับเราก็คาดว่าแนวโน้มในไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะขาดทุนต่อเราก็เลยปรับลดประมาณการตัวรายได้ลงนะฮะแล้วก็คาดการณ์นะครับจากเดิมเนี่ยมองว่ากำไรปีปีนี้เนี่ยจะมีกำไรก่อนอัตราแลกเปลี่ยนที่สักประมาณเก้าสิบแปดล้านเนี่ยมาเป็นขาดทุนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยถูกปรับลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับเรามองว่าแม้ปีนี้เนี่ยจะค่อนข้างแย่นะฮะสำหรับตัว ที ที เอ แต่มองว่าในเรื่องของธุรกิจเดินเรือเนี่ยน่าจะดีขึ้นหลังจากผ่านจุดเลวร้ายไปแล้วนะครับก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับในตัวของ ที ที เอ
ค่ะก็เป็นผลประกอบการของตัว Home Pro นะคะ เมื่อวานก็ประกาศออกมาเนี่ยไตรมาสสองที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าที่เราคาดนะคะ โดยที่รายงานกำไรสุทธิออกมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ กำไรต่อหุ้นก็คือ สิบ สตางค์นะคะ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยกำไรที่ออกมาเนี่ยก็ต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ หกร้อยสามสิบเก้า ล้านอยู่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สาเหตุหลักที่ทำให้กำไรออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยก็มาเนื่องจากตัวยอดขายเนี่ยที่บริษัทรายงานออกมาเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะ ต่ำกว่าที่เราคาดไว้ที่ แปดพันห้าร้อย เนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ตัวยอดขายที่บริษัทรายงานออกมาเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คือโตขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แต่ลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q สาเหตุหลักที่ลดลง Q on Q เนี่ยก็ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากในเรื่องของ demand อุปสงค์ของการซื้อสินค้าในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านหลังน้ำท่วมเนี่ยก็ลดลงนะคะ ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยถือเป็นช่วงที่ อุปสงค์การซื้อสินค้ากลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่อย่างไรก็ก็ตามนะคะ สิ่งที่ได้กลับมาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ายอดขายลดลงในเรื่องของสินค้ากลุ่มเหล่านั้นเนี่ยลดลงตามไปเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือว่าตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็คือมีสัญญาณที่ดีนะคะ กลับมาฟื้นตัวนะคะ โดยไตรมาสเนี่ยตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเพิ่มขึ้น จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็น ยี่สิบห กจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะกำไรสุทธิครึ่งปีแรกเนี่ยเทียบเป็น สี่สิบห้าจุดสี่ จากประมาณการกำไรปี ห้าห้า ที่เราคาดไว้ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ เติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรายังคงประมาณการเดิมนะคะ ก็เรายังคงแนะนำทยอยซื้อสำหรับตัว Home Pro นะคะ ราคาพื้นฐานคือ สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ประกาศงบก็คือตัว Stanley นะคะ ก็ประกาศกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่ สามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ โดยที่ผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยถือว่าผิดหวังต่ำกว่าที่คาดมากนะคะ โดยทางฝ่ายเนี่ยคาดไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ อันนี้สาเหตุหลักก็มาเนื่องจากว่าการทำกำไรการทำกำไรที่ไม่ได้สูงอย่างที่ประมาณไว้นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายการซ่อมแซมและฟื้นฟูโรงงานจากเหตุอุทกภัยเข้ามา สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ โดยถ้าเรามาดูยอดขายในไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท อันนี้ก็คือได้ปัจจัยสนับสนุนจากการเพิ่มการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์ แล้วก็คือการกลับมาผลิตของลูกค้ารายใหญ่อย่างค่าย Honda นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยยังเป็นส่วนกดดันการทำกำไรด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยไตรมาสนี้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ แต่ก็ลดลงจากไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วที่ทำได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับกำไรสุทธิที่ลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q เนี่ย แต่ถ้าเทียบ Year on Year เนี่ยก็คือสูงขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเนี่ย โดยที่ผลการดำเนินงานในไตรมาสนี้ก็คือคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากประมาณการทั้งปีที่เราคาดกำไรไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เรามองแนวโน้มการปรับตัวดีขึ้นของอุตสาหกรรมยานยนต์ในช่วงที่เหลือของปีนี้จะช่วยผลักดันการดำเนินงานให้เป็นไปตามคาดไว้นะคะณระดับราคาปัจจุบันเนี่ยก็คือมีอัพไซด์ค่อนข้างน้อยนะคะ เทียบกับราคาพื้นฐานที่เราประเมินไว้ที่ สองร้อยสิบ บาท ตรงนี้เราก็แนะนำทยอยซื้อค่ะ
ครับใช่ครับ ดูก่อน ซี เอ
ค่ะ ก็ เอส เอ็น ซี นะคะ ตัวนี้นี่ถามว่าแนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะอ่อนลงนะคะ เทียบกับครึ่งปีแรกนะคะ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของฤดูกาลนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการผลิตแอร์เนี่ยก็จะน้อยกว่าในครึ่งปีแรกนะคะ เอ่อ โดย ในส่วนของตัว โอ อี เอ็ม เองเนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าในส่วนของตัว ฟูจิสึ เนี่ยที่เราจะเริ่ม เอ่อ ทาง เอส เอ็น ซี เนี่ยก็มีการเริ่มผลิตนะคะ ในโมเดลใหม่เนี่ยคือตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นมานะคะ แต่คาดว่าคงไม่จะ เอ่อ ไม่สามารถบรรลุยอดขายที่ทางฝ่ายตั้งเป้าไว้เดิมไว้นะคะ ทำให้ทางฝ่ายปรับลดยอดขายปี ห้าห้า ลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะคะ เหลือ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกนะคะว่า Margin โดยรวมเนี่ยน่าจะดีนะคะ เนื่องจาก โอ อี เอ็ม ที่น้อยลงนะคะ ประมาณการกำไรสุทธิก็คือ ห้าเก้าหนึ่ง นะคะ เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตัวร่วมทุนที่เคยพูดให้ฟังหลายๆครั้งเนี่ยก็ ดีลนี้ก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าการเจรจาเนี่ยก็คงต้องรอความชัดเจน ซึ่งคาดว่าในที่สุดแล้วน่าจะเห็นในปลายปีนี้นะคะ สองทางเลือกที่ทางบริษัทมองก็คือไม่ทำเป็น เจ วี ก็ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ ซึ่งหากทำ เจ วี เนี่ยการใช้เงินลงทุนก็คงไม่มากนะคะ แต่ว่าก็คงอาจจะต้องดูว่าอะไรที่เหมาะกับทางบริษัทนะคะ ส่วน เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินลงทุนที่มากนะคะ แต่ทางบริษัทเองเนี่ย ทางบริษัทเองเนี่ยคาดว่าภายในสองปีนี้เนี่ยทางบริษัทคงจะไม่มีการเพิ่มทุนแน่นอนนะคะ สำหรับสิ่งที่ยังต้องการก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ตลาดนะคะ เพื่อขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นนะคะ และลดความเสี่ยงจากการดำเนินงานในธุรกิจเดิมนะคะ ตัวนี้ยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ